ตัวละครหลักของเราไปไหน มีใครเห็นแมนดี้บ้าง ขอโทษนะคะที่มาสาย ตารางถ่ายงานของฉันยุ่งมากเลยล่ะค่ะ และอย่าให้พูดถึงการบ้านอีกนะ ช่วงนี้มีเพียบเลยล่ะอะฮึมอ๋อใช่ เดี๋ยวฉันขอกล้องพร้อม action ไงฉันแมนดี้ ฉันไม่ค่อยมีดวงเรื่องผู้ชายเท่าไหร่ เอาจริงนะ ในเรื่องความรักเนี่ย ฉันแพ้มายับเลยล่ะ แฟนคนแรกของฉันคือแดเนียล ตาของเขาประกายเหมือนกับเพชรเล่นแสงอาทิตย์ แต่ว่าทุกอย่างล้วนปลอมไปหมด เพราะว่าแดเนียลแอบคบสาวคนอื่นเป็นโหลลับหลังฉัน ฉันตัดไอ้หลายใจนั่นออกไป ต่อมาฉันก็ตกหลุมรักบ๊อบบี้ เขาดูเหมือนคนฉลาดและมีความสามารถ โชคไม่ดีนักที่เขาดันเก่งสุดในเรื่องโกหกเนี่ย ตั้งแต่เราเจอกันเขาก็โกหกมาตลอดเลย ฉันไม่ชัวร์ด้วยซ้ำว่าชื่อของเขาคือบ๊อบบี้จริงๆ เล่าแบบสั้นๆ ฉันก็เลิกกับเขาเหมือนกัน ให้พ้นหน้าให้พ้นใจ หลังจากนั้นฉันก็เจอแพทริก เขาโรแมนติกมากเลยค่ะ เหมือนกับเจ้าชายดิสนีย์เลย แต่ที่เขาอยากขโมยไปไม่ใช่ใจฉัน แต่กระเป๋าตังค์ฉันค่ะ ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากทิ้งเขาด้วย ลาก่อนแพทริก แน่นอนว่าฉันตาสว่างแล้ว และตัดสินใจว่าความรักไม่ใช่ทางฉันเลย กลับกัน ฉันไปสนใจเรื่องการเรียนและทุ่มเทเวลาว่างไปกับงานอดิเรกทั้งหมด ฉันถ่ายวายและโพสต์ลงในช่องเล็กๆของฉัน ในที่สุดความทุ่มเทก็ออกผลภายในไม่กี่ปี ฉันก็กลายเป็นบล็อกเกอร์ชื่อดังที่มีผู้ติดตามเป็นล้าน ชีวิตวุ่นวายทีเดียวค่ะ ถ่ายงานสัญญา ร่วมงานกับคนอื่น ฉันเริ่มถ่ายวิดีโอในสตูระดับมืออาชีพ และจ้างทีมผู้ช่วยด้วย ทั้งช่างออกแบบแสง ช่างแต่งหน้าและอื่นๆ ทุกอย่างจริงจังทีเดียวค่ะ การทำคอนเทนต์คุณภาพสูงเป็นงานเต็มเวลานะ วันหนึ่งฉันเจอบล็อกเกอร์ชื่อแม็กซ์ที่เพิ่งเริ่มทำช่อง วิดีโอของเขาเท่มากเลย แต่ช่องของเขายังไม่ดัง ฉันก็เลยช่วยเขาด้วยความหวังดี พวกเรา collab กัน และช่องของแม็กซ์ก็ดังจนได้ เขาดีใจมากเลย แมนดี้ เธอเหมือนแม่ทูนหัวฉันเลยนะ ฉันรู้ว่าพวกคุณคิดอะไร แม็กซ์เป็นแฟนคนที่สี่ไหม เราอยู่กันอย่างมีความสุขไหม ไม่ ฉันพอแล้วเรื่องความรัก แม็กซ์กับฉันก็แค่เพื่อนร่วมงานกันค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน จากนั้นฉันก็เจอวันซวย ต้องทำช่องมูลค่าหลายล้านพร้อมกับเรียนไปด้วยเนี่ยไม่ง่ายเลย จากนั้นเลขาส่วนตัวของฉันก็ทำเอาช็อกโดยการลาออก ขอโทษนะคะ ฉันต้องย้ายไปเมืองอื่น ฉันว่าคุณหาคนมาทำงานแทนฉันได้แน่นอนค่ะ เธอก็พูดได้ง่ายๆนะสิ เลขาดีๆมีค่าเหมือนทองเลยนะ พวกเขาต้องคอยตามตารางงานฉัน และประสานงานกับทั้งทีมด้วย แต่ว่าฉันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากขอให้เธอโชคดีในเมืองใหม่ โอเคแมนดี้ไม่ต้องโลก เธอทำได้นะ แต่ว่าในวันถัดมา ฉันก็ไปถ่ายวิดีโอใหม่กับแม็กซ์สายค่ะ แมนดี้เธอไปไหนมาเนี่ย ฉันบอกเขาว่าเลขาส่วนตัวลาออกแล้ว แม็กซ์บอกว่าเขามีเพื่อนที่กำลังหางานอยู่ เขาโทรเรียกให้ทันทีและขอให้เขามาหา บิลลี่เป็นคนดีนะ ฉันว่าเธอชอบเขาแน่ หวังว่าเขาจะคิดถูกนะ แต่ว่าทันทีที่บิลลี่เดินมาในสตูดิโอ ฉันก็รู้ว่าไม่ work แน่นอน เขาดูเหมือนพวกหลงตัวเองจอมหักอกสาว ฉันโดนมาหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ ก็เลยมีแววในเรื่องนี้ ฉันรู้จักคนอย่างบิลลี่ ไงแมนดี้ ยินดีร่วมงานกับคุณนะครับ ฉันกำลังจะบอกพ่อคุณเพอร์เฟกว่าฉันไม่ต้องการคนแบบเขา แต่แล้วฉันก็ได้แจ้งเตือนจากผู้ติดตามที่กำลังโกรธ ปรากฏว่าวันนั้น ฉันสัญญาว่าจะไลฟ์สด แต่ดันลืมซะสนิทเลย เวรกรรม ฉันต้องการเลขาด่วนเลยล่ะค่ะ ก็ฉันก็เลยต้องจ้างบิลลี่ แต่ว่าเขาก็เริ่มทำทุกอย่างเละเทะเลย เขาสะดุดสายไฟในฉาก แล้วทำกาแฟหกใส่สคริปต์ของฉัน หลังจากเกิดเรื่องอีกรอบ ฉันก็หมดความอดทนแล้วก็วีนเขา ผมขอโทษ ผมแค่ประหม่ามากเลย เดี๋ยวจะทำให้ดีขึ้น ผมสัญญาเลยนะครับ ทำให้มันดีๆ เดี๋ยวโดนไล่ออกก่อนกาแฟหมดแน่ ปกติฉันไม่เข้มงวดมากนักหรอก แค่บางครั้งก็ต้องตึงบ้างเพื่อให้ทุกอย่างออกมาดี วันหนึ่งฉันออกมาเห็นบิลลี่กับแม็กซ์กระซิบคุยกัน คุยกันเรื่องอะไรเหรอ อ๋อ ไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอก แค่เออ ฉันบอกบิลลี่ว่าฉันขอสาวคนหนึ่งเป็นแฟน แฟนคลับฉันเองอะเออใช่ ตามนั้น อืม พวกเขาต้องปิดบังอะไรฉันแน่นอน แต่ฉันไม่ได้แคร์ความลับของพวกเขาหรอก วันถัดมาทีมของฉันก็เริ่มถ่ายวิดีโอสำหรับปาร์ตี้สระน้ำ ฉันประหม่ามากเพราะว่าฉันกลัวน้ำ ฉันว่ายน้ำไม่ได้ มีแค่ไม่กี่คนที่รู้ อย่าไปบอกใครนะ ฉันอดมองไปที่สระที่มันเหมือนมีแต่ลาวาเดือดปุดๆไม่ได้เลยล่ะค่ะ อะไรที่มันจะผิดพลาดได้ พลาดเสมอ ไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้ ทำซอสบาร์บีคิวหกที่ริมสระ ทันทีที่ฉันเหยียบมันปุ๊บ ฉันก็ลื่น ฉันนึกว่าตัวเองจะตายซะแล้วล่ะ แต่แล้วแขนแข็งแกร่งของคนคนหนึ่งก็คว้าเอวฉันเอาไว้ แล้วรั้งฉันไม่ให้ร่วงลงไปในสระ ใจฉันเหมือนกับจะหลุดออกมาจากอกเลย ในที่สุดฉันก็พักหายใจได้ และตอนนั้นฉันถึงเห็นว่าบิลลี่เป็นคนช่วยฉัน คือขอบใจนะ ถ้าไม่ได้นายช่วย ดูเหมือนผมก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์ซะทีเดียวแฮะ เขายิ้มอบอุ่นและฉันก็รู้สึกเหมือนมีผีเสื้อบินบนในท้องหรือว่าฉันแค่หิวนะ ไม่นะคงจะเป็นผีเสื้อนั่นแหละ บิลลี่กับฉันหน้าแดง และทุกคนในกองก็มองเราด้วยความสงสัย นี่จะไปเดทกันหรือไงอะทำงานต่อมา อ๋อได้ใช่ เพียงเสี้ยววิฉันก็กลับมาเป็นมืออาชีพ และถ่ายทุกอย่างที่จำเป็นจนเสร็จสิ้น หลังจากนั้นฉันก็หยุดคิดถึงบิลลี่ไม่ได้เลย จากวันนั้นมาเขาก็เป็นเลขาผู้ไร้ที่ติ รู้สึกเหมือนเขาอ่านใจฉันได้เลยล่ะค่ะ เขาไปรู้มาด้วยว่าฉันชอบที่มีดอกพีโอนี่สดอยู่ในห้องแต่งตัว และฉันก็เป็นสวิฟตี้ ผมขอให้เทเลอร์สวิฟมาออกวิดีโอของเธอได้ด้วยนะ ว้าวไปขอมาได้ยังไงอะพระเจ้าชัดๆเลย ฉันรู้ว่าบิลลี่ชอบฉัน ใจเราตรงกัน แต่ว่าฉันอกหักมาหลายครั้งแล้ว และยังไม่รีบทุ่มเทใจและเชื่อเขาในทันที ฉันโทรหาแม็กซ์เพื่อขอคำแนะนำด้วย แต่ว่าเขาคุยไม่ได้ เพราะว่าเขาไปเดทกับแฟนคลับคนนึงอยู่ โทษทีนะเออมารอฉันอยู่ไว้เจอกันนะ ฉันอยากรู้เรื่องบิลลี่มากกว่านี้ก่อนจะสนิทกับเขามากขึ้น แล้วจักรวาลก็รับฟังฉัน วันหนึ่งฉันเดินกลับจากโรงเรียน ก็เห็นบิลลี่เดินออกมาจากโรงทานพอดีหืมไปทำอะไรนะ ฉันเดินเข้าไปแล้วก็ถามพนักงานเรื่องหนุ่มที่เพิ่งเดินออกไป บิลลี่เหรอ เด็กคนนั้นเหมือนพ่อพระเลย เขาเป็นอาสาที่นี่แล้วก็ทำอาหารให้คนไร้บ้านมาได้สองสามปีแล้วล่ะ ปรากฏว่าบิลลี่เป็นเด็กกำพร้า และต้องเลี้ยงน้องๆด้วยตัวคนเดียว โธ่เศร้ามากเลยล่ะค่ะ นั่นทำให้ฉันเคารพบิลลี่ยิ่งกว่าใครเลย เขาทั้งกล้าหาญแล้วก็มีเกียรติ พอฉันถึงบ้าน ฉันก็ Google ชื่อเขา แล้วก็พบว่าเขามีช่องเล็กๆของตัวเองอยู่ ฉันชอบที่เขาไม่เคยขอให้ฉันโปรโมทให้ หรือว่าใช้ชีวิตเศร้าๆของเขามาทำให้ฉันสงสาร ฉันรู้แล้วว่าบิลลี่เป็นคนดีจริงๆ พวกเราเริ่มใช้เวลาด้วยกันบ่อยขึ้น คุยกันเรื่องงานซุบซิบเรื่องดารา แล้วก็เปิดใจคุยกัน ไม่นานบิลลี่ก็รู้ทุกอย่างที่มีให้รู้ คิดว่าเดรสตัวนี้เหมาะกับฉันไหม คุณนุ่งกระสอบมันฝรั่งก็ยังสวยเลย เวลาผ่านไปสักพักพอรู้ตัวอีกที ฉันก็ตกหลุมรักแล้ว แต่ว่าฉันก็กลัวจะไม่กล้าสารภาพกับบิลลี่ วันหนึ่งหลังจากถ่ายทำเสร็จ ฉันก็นอนบนโซฟาในห้องแต่งตัว ฉันเหนื่อยแล้วก็ปวดเท้าด้วย จากนั้นบิลลี่ก็นั่งลงข้างฉันแล้วก็ถอดรองเท้าฉันออก คุณทำงานหนักไปแล้วแมนดี้ ควรพักบ้างนะ เราสบตากัน จากนั้นเขาก็พยายามจะจูบฉัน แต่ฉันก็ผงะออก เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ โทษที ผมชอบคุณมากนะ นึกว่าคุณชอบผมเหมือนกันน่ะ ฉันถอนหายใจ แล้วบอกเขาว่าฉันกลัวเรื่องความสัมพันธ์ เพราะว่าฉันเคยโดนหลอกมาบ่อยแล้ว บิลลี่ดึงมือฉันไปจับอย่างอ่อนโยน ผมสัญญาว่าจะไม่หักหลังคุณแน่ มันเหมือนฝันเลยล่ะค่ะ เราทำทุกอย่างด้วยกัน ได้เจอน้องๆของเขา และซื้อของขวัญให้พวกเขาด้วย บางครั้งฉันก็ถ่ายบิลลี่ลงวิดีโอบ้าง แต่ว่าผู้ติดตามของฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันคบใครก็ไม่รู้ ฉันไม่คิดจะพิสูจน์อะไรกับใครหรอก เพราะว่าฉันมีความสุข แม็กซ์ก็ยินดีกับพวกเรา และแนะนำให้เราไป double date กัน เขาแนะนำให้รู้จักแฟนชื่อเออร์มา แล้วเราก็ไปเล่น Escape Room ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี แต่มีเรื่องที่กังวลใจฉัน เออร์มาน่ารัก และมองแม็กซ์เหมือนกับเขาเป็นพระเจ้า แต่พร้อมกันนั้นแม็กซ์กลับเย็นชาใส่เธอ และหยาบคายด้วย นี่เออร์มา หรือว่าชื่ออะไรก็ช่าง เป็นเด็กดีแล้วก็เอาโซดามา แม็กซ์คำพูดวิเศษอยู่ไหนน่ะ อ๋อใช่ เร็วๆสิ เธอคนนั้นหลงเขาแบบหัวปักหัวปำเลย แล้วก็รีบวิ่งไปเอาเครื่องดื่มมาให้แม็กซ์ทันที บิลลี่กับฉันมองหน้ากันแล้วก็ถามเพื่อนเราว่าทำไมเขาทำตัวแบบนั้น นี่นายเป็นอะไรล่ะเนี่ย อย่าทำกับเธอแบบนั้นสิ นายเป็นใครน่ะฮีโร่ผู้ผดุงความยุติธรรมเหรอ อย่ามายุ่งเรื่องของฉันนะแม็กซ์ทำฉันผิดหวังมากจริงๆ ไม่รู้เลยว่าเขาจะยโสได้ขนาดนี้ แต่ว่าเราก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่ดี และบางครั้งก็เจอกันในกองด้วย วันหนึ่งพวกเราถ่ายวิดีโอใหม่กันอยู่ บิลลี่ที่กำลังโมโหก็วิ่งเข้ามาในห้อง เขาคว้าคอเสื้อแม็กซ์และตวาด นายนี่มันสารเลวที่สุดเลย ทำแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ ถอยไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นนายเสียใจนะ อะไรของพวกนายเนี่ย อย่ามาทำตัวแบบนี้ในกองถ่ายกันนะ พวกนั้นมองหน้ากัน แต่ก็ไม่ทะเลาะกันต่อ ฉันไม่เข้าใจว่ามีเรื่องอะไรจนหนุ่มคนหนึ่งในทีมฉันมาเล่าให้ฟัง แม็กซ์เบื่อแฟนคนนั้นแล้วก็เลยทิ้งเธอไป บิลลี่รู้เรื่องก็เลยดูจะตัดสินใจปกป้องเธอคนนั้น ฮะโธ่เออมา ฉันรู้ว่ามันเจ็บขนาดไหนนะตอนโดนหักอกอะแน่นอนว่าฉันอยู่ข้างบิลลี่ ฉันตัดสินใจคุยกับแม็กซ์หลังจากถ่ายทำเสร็จแล้วด้วย นี่นายเป็นคนเฮงซวยแบบนี้ตั้งแต่แรกหรือว่าก็ทำตัวเป็นคนดีเพื่อให้ฉันช่วยดันช่องนาย จู่ๆเขาก็ขำออกมา จะมาหมกมุ่นเรื่องความรักของฉันทำไมเนี่ย บิลลี่ของเธอก็ไม่ได้ดีนักหรอก จำวันที่เห็นเราคุยกันได้มา บิลลี่บอกว่าเขากลัวเธอจะไล่เขาออก ฉันแนะนำให้เขาทำให้เธอตกหลุมรัก แล้วบอกด้วยว่าต้องทำยังไงอะคิดว่าเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเธอว่ายน้ำไม่เป็น และชอบดอกฟิโอนี่กับเทเลอร์สวิฟต์ฮะ เธอซื่อบื้อขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะค่ะ แม็กซ์บอกว่าบิลลี่ก็แค่ทำให้ฉันหลงรัก เพื่อให้ฉันช่วยดันให้เขาดังเท่านั้นแหละค่ะ ฉันร้องไห้อัดหมอนทั้งคืนเลย นึกว่าบิลลี่จะพิเศษซะอีก แต่เขาก็สารเลวเหมือนกับคนอื่นเลย ฉันอยากจะเอาคืนเขาแต่ในที่สุดก็คิดว่าไม่ต้องลดตัวลงไป ก็เช้าวันถัดมา ฉันก็เลยหยิบมือถือแล้วก็ถ่าย vlog สั้นๆ เพื่อโปรโมทช่องของบิลลี่ ติดตามช่องเขาด้วยนะคะ เขาเป็นคนดีจริงๆนะ หลังจากนั้นฉันก็ไปโรงเรียน แต่จู่ๆบิลลี่ก็เดินมาหาฉัน แมนดี้ทำไมโพสต์วิดีโอนั้นล่ะ คือว่าผมซึ้งใจนะ มีคนมาติดตามผมเยอะเลย แต่ผมไม่ได้ขอนะ ทำไมร้องไห้อะต้องการอะไรจากฉันอีก ได้ตามต้องการแล้วนี่ ฉันโปรโมทช่องให้นายแล้วไง ยินดีด้วยนายเล่นละครได้เนียนมาก นายโดนไล่ออก แม็กซ์บอกทุกอย่างแล้วเหรอ ใช่ อย่ามาบอกว่าเขาโกหกนะ ไม่ ไม่ได้โกหกหรอก ตอนแรกผมทำดีกับคุณเพราะว่าความเห็นแก่ตัว แต่แล้วผมก็ตกหลุมรักคุณ ผมพูดจริงนะ เชื่อผมเถอะ ฉันเชื่อคนอื่นมาพอแล้ว ขอบคุณที่ให้บทเรียนกับฉันอีกนะ ลาก่อน ความรักของเราก็เลยจบลง ฉันใจสลายเลยล่ะค่ะ ในเย็นนั้นก่อนฉันจะเข้านอน จู่ๆฉันก็ไถไปเจอช่องของบิลลี่ เพราะว่าฉันยอดผู้ติดตามช่องนี้เลยพุ่งขึ้น เขาไลฟ์สด ฉันนึกสงสัยขึ้นมาก็เลยดูไลฟ์นั้น ว่าไงครับ วิดีโอนี้เพื่อผู้หญิงที่เป็นทุกอย่างของผม แมนดี้ ถ้าเธอดูอยู่ อยากให้รู้ว่าผมรักคุณนะ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามช่องผมนะ แต่ว่านี่คือวิดีโอสุดท้ายแล้ว ผมจะลบช่องนี้เพราะว่าไม่ต้องการแล้ว ถ้าผมต้องเสียแมนดี้ อ๋อเหรอ อย่างกับฉันจะเชื่อมุกโปรโมทแบบนี้ หลอกกันไม่ได้หรอก แต่ฉันต้องแปลกใจที่บิลลี่ลบช่องเขาจริงๆ ฉันไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไง นี่เขาไม่ได้โกหกจริงๆเหรอ ฉันอยากจะโทรหาแต่ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่พลาดซ้ำและเชื่อใจบิลลี่อีก ฉันก็เลยวางมือถือไป ผ่านไปสองสามอาทิตย์ ฉันก็ค่อยๆฟื้นตัวจากความรักที่ล้มเหลวอีกครั้ง ฉันเรียนต่อแล้วก็ทำคอนเทนต์ให้เหล่าผู้ติดตาม ฉันพยายามลืมบิลลี่ แต่ก็ไม่ง่ายเลย เลขาใหม่ของฉันไม่ดีนัก ฉันรู้ว่าไม่มีอะไรหรือใครจะมาเติมช่องว่างในใจฉันได้ จากวันนั้นฉันก็เจอแม็กซ์ข้างนอก ฉันไม่ได้คุยกับเขาตั้งนานแล้ว เขามาเดินเล่นกับแฟนคลับเขา สาวคนนั้นหลงเขาเห็นเห็น แม็กซ์บอกเธอว่าเขาเท่ขนาดไหน และเธอคือหนึ่งเดียวของเขา น่าขำสิ้นดี ฉันอยากบอกเธอว่าแม็กซ์โกหก และเดินไปหาพวกเขา แต่แล้วบิลลี่ก็มาจากไหนไม่รู้ นายมาทำอะไรที่นี่ ฉันอยากจะบอกแฟนนายว่านายเป็นคนแบบไหน เชื่อเธอ เดี๋ยวเขาก็เบื่อแล้ว แล้วก็ทิ้งเธอ เธอควรจะเลิกกับไอ้โง่หลงตัวเองคนนี้ซะ เธอคนนั้นขอบคุณบิลลี่แล้วก็เดินแยกไปลำพัง นี่คิดว่าตัวเองทำอะไรอ่ะ นายไม่ชอบนะถ้าฉันรู้ว่านายกล้าดีไปหลอกผู้หญิงอีก แม็กซ์พึมพำอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เดินหนีไปแบบไม่กล้าสู้ ฉันมองบิลลี่ด้วยความนับถือสุดๆ เพราะว่ายังไงเขาก็เป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็นิสัยดี จากนั้นเขาก็หันมาเห็นฉันจนได้ บิลลี่นายดีมากเลยนะ แมนดี้คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ฉันยิ้มแสบๆให้ หาเลขาคนใหม่น่ะ สนใจหรือเปล่าล่ะแทนที่จะตอบฉัน เขากลับดึงฉันเข้าไปแล้วก็จูบค่ะ อยากให้เวลาหยุดจังเลย วินาทีนั้นเยียวยาใจเจ็บๆของฉันได้ เรื่องฉันก็เท่านี้ บอกมาด้วยนะว่าคิดยังไงในช่องคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ บาย โอ้ยฉันประหม่ามากเลยอ่ะ คุณดูดีมากเลยนะ นี่ยังถ่ายอยู่อีกเหรอ อ๋อใช่ คัดได้